รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี สวัสดีครับผมเอภัทรบุตรเขียนนุกูลครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนและส่งมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอนะครับเช่นเดียวคนต้นเรื่องของเราในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของนักศึกษาชั้นปีที่สองนะครับ inbox มายัง Facebook Fanpage ของรายการของเรานะครับน้องคนนี้นะครับเขาอยู่กับคุณยายตั้งแต่อายุหกขวบนะครับจนมาวันหนึ่งครับคุณยายต้องกลายมาเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกซ้ายเด็กคนนี้ก็ต้องดิ้นรนทำงานตั้งแต่เด็กนะครับเพื่อเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ครอบครัวออกหางานรับจ้างหารายได้พิเศษนอกจากส่งตัวเองเรียนแล้วนะครับก็ต้องทำงานไปด้วยเด็กคนนี้นะครับมีผลการเรียนที่ดีและน้องก็มีความฝันอยากจะเป็นคุณครูสอนภาษาไทยนะครับแต่กว่าจะถึงฝั่งฝันเนี่ยอีกหลายปีครับทางรายการของเราเนี่ยก็เห็นแล้วว่าน้องเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กเรียนดีอยากจะสนับสนุนนะครับเพื่อที่เป็นอนาคตของชาติแล้วก็เป็นบุคลากรที่ดีของชาติต่อไปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องราวของว่าที่คุณครูภาษาไทยน้องเนสชนะชัยสุขยิ่งวัยยี่สิบปีคนนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉัน
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเนสป่ะครับ
สวัสดีครับ ครับใช่ครับ
ครับผมอันนี้พี่เอนะอันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับน้องเนส
กำลังเตรียมเหยื่อไปดักลอบปูทะเลครับ
เหยื่อที่ใช้เป็นอะไรครับ
เป็นเป็นปลาหมอเทศสดครับ
ปูทะเลเขา
ชอบปลาสดสดครับ
กิน ชอบปลาสดๆ
ใช่ครับ
ครับแล้วอันนี้คือเรียกว่าอะไรครับที่เป็นตะแกรงแบบนี้
อ๋อเขาเรียกว่าลอบดักปูทะเลครับแต่นี่เขาเรียกว่าอวนสำหรับเย็บที่ลอบครับเพื่อไม่ให้ปูมันออกได้ครับ
ครับ ปูเขาจะเข้ามากินเหยื่อ
ใช่ครับ
เหยื่อเราอยู่อยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยครับเหยื่อครับ
ครับแล้วปูเข้ามายังไงอ่ะ
โยนลอบลงไปในแม่น้ำใช่ไหมครับปูทะเลก็จะเข้าอาคารเข้าทางนี้ครับ
ครับ
เนี่ยครับทั้งทั้งสองข้างเนี่ยครับเขาก็จะเข้าแล้วก็เข้ามาอยู่ในเนี้ครับมาอยู่ในตรงนี้กลางๆเนี่ยครับแล้วก็ไม่สามารถออกได้ครับ
อืม อ๋อก็จะออกไม่ได้ ครับเวลาเราจะไปทิ้งอวนเนี้ยเราจะเอาไปวางไว้ตรงไหนของแม่น้ำล่ะครับ
อ๋อเวลาเราไปใช่ไหมครับเราต้องไปวางลอบป่าชายเลนครับครับ
ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะขอเป็นลูกมือของน้องเนสนะเพื่อที่จะไปดักปู
ได้ครับเดี๋ยววันนี้จะสอนการดักปูให้ดูครับ
นะครับ โอเควันนี้พาพี่ทัวร์หน่อยนะไปเราไปเรือลำไหนได้บ้างครับ
ครับ ลำนี้เลยครับลำนี้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวไปลำนี้นะครับไป
ครับครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ
นี่คือเป็นน้ำปล่อย
ข้างเสมอ
น้ำเค็มหมดเลยครับ เค็มเลยนะ
เธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจ
วางได้นะครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับวาง
ตรงนี้
วางรอบได้เลยครับ
วางตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือจุดเป็นจุดที่เราจะ
เป็นจุดที่เราวางรอบปูทะเลครับ
วิธีการที่จะวางเราทำยังไงบ้าง
ใช่ครับ อ่าวิธีการดักรอบนะครับเราก็เอารอบขึ้นมาครับแล้วเราก็ทำอย่างนี้ครับ
ครับ อาจจะมีตัวล็อกอยู่นะ
ใช่ครับมีตัวล็อกล็อกอยู่ครับ
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเวลาเราจะดักเราก็
อันนี้อันนี้คือเป็นเหมือนทุ่น
ใช่เป็นสายเป็นสายทุ่นครับสายทุ่นเวลาเราวางรอบลงน้ำครับ
ครับ
ครับอย่างนี้
อันนี้น้ำลึกไหมครับตรงนี้ข้างเนี้ย
น้ำก็บริเวณน้ำนี้ไม่ค่อยลึกนะครับประมาณครึ่งเมตรครับแต่ถ้าอยู่บริเวณกลางคลองนี้น้ำก็ลึกประมาณสองเมตรได้ครับ
อืม อ๋อ ซึ่งปูเนี่ยจะอยู่ที่น้ำแบบไม่ลึกมากเนี่ยประมาณ
ไม่ลึกมากครับอยู่บริเวณริมริมป่าชายเลนครับ
ประมาณริมริมโอเค
ใช่ครับแล้วเวลาดักนะครับเราก็ดักปกตินะครับ
อ่าเดี๋ยว
แล้วก็วางลงเลยครับ
อ๋อ
อย่างนี้นะครับ
แบบนี้อ๋อแล้วเราก็ปล่อยไว้อ่ะ
ใช่ครับ
แล้วเวลาเราปล่อยไว้เนี่ยเรามีหลายๆรอบแบบเนี้ยระวังแค่ตรงเนี้ยจุดเดียวทั้งหมดเลยไหมหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ใช่ครับก็คือว่าเราก็มองดูครับว่าตรงไหนปูน่าจะอยู่หรือไม่อยู่ครับเราก็วางไปเรื่อยๆครับมันก็มีหลายจุดที่เราจะต้องวางครับ
เราจะรู้เวลาตอนไหนที่เราจะมาเก็บรอบอะครับ
อ๋อระยะเวลาประมาณสามชั่วโมงที่เราจะต้องมากู้รอบปูครับ
ซึ่งเราจะเห็นนี่ทุ่นทุ่นโฟมแบบนี้ใช่ไหม
จึงต้องมีทุ่นมาไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเราวางรอบไว้ตรงนี้ครับ
ตอนที่เรามากู้เนี่ย
ครับ
ต่อรอบเนี่ยเราได้ปูกี่ตัวครับ
ตัวหนึ่งสองตัวแต่บางทีก็ไม่ได้เลยสักตัวครับเราก็ใช่ครับ
ไม่ได้เลย การที่ไม่ได้เลยเนี่ยมันบ่อยไหมอะ
มันก็มีบ่อยนะครับเพราะว่าอย่างเช่นหน้านี้ครับมันก็หายากนะครับปูมันกำลัง วางไข่อยู่ครับ
เป็นช่วงที่ปูไม่ค่อยจะมีแล้วหน้าไหนที่ปูเยอะๆล่ะครับ
ใช่ครับ หน้าฝนก็จะมีปูเยอะครับ
เก็บปูได้ปูอะไรมาแล้วเราเอาไปจำหน่ายไปขายที่ไหน
ก็จะมีคนมารับซื้อครับแล้วแต่ขนาดครับว่าแปดตัวโลร้อยห้าสิบบาทหรือสามสี่ตัวโลกิโลสองร้อยห้าสิบบาทเราก็ต้องดูขนาดไซส์ปูทะเลด้วยครับ
อ๋อแต่ละไซส์มีผลต่อราคาที่เราขายด้วย
ราคาใช่ครับ
เขาพยายามทุกวิถีทางที่เขาสามารถที่จะสร้างรายได้ให้เขาจะไปวางอวนขายเนี่ยเขาเขาทำหรือเขาก็ไปรับปลามาแล้วเขาก็มาทำปลาแห้งขายเขาพยายามทุกอย่างแล้วก็บางทีดึกดื่นเที่ยงคืนก็ยังต้องออกทำมาหากินในขณะที่ตัวเองก็จะต้องเรียนด้วย
ปกติอะเวลาที่เราจะเอารอบเนี่ยมาดักปูเนี่ยเรามาคนเดียวหรือว่ามีเพื่อนมาด้วย
ปกติมาคนเดียวครับพายเรือมาดักรอบบริเวณป่าชายเลนคนเดียวเลยครับ
อืมอย่างนี้คนที่อยู่ริมทะเลอย่างเราเนี้ยก็คือก็ต้องว่ายน้ำเป็นเป็นอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับแต่ผมว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เอ้าเน็ตว่ายน้ำไม่เป็น
ใช่ครับเราก็ต้อง save ความปลอดภัยของเราเองครับ
อันตรายมาก
ถึงผมจะว่ายน้ำไม่เป็นนะครับแต่ มันเป็นอาชีพครับอาชีพที่เราต้องทำครับถ้าสมมุติเราไม่ทำเราก็ไม่มีรายได้ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบา
ใช่ครับ
ตอนนี้มันเป็นฤดูหนาวอย่างเงี้ยปูมันก็จะน้อยแล้วถูกต้องป่ะ
ใช่ครับ
อย่างนี้เราทำยังไงอ่ะ
เสาร์อาทิตย์ครับก็จะไปรับจ้างคัดกุ้งครับได้วันละสามร้อยสามร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยครับกุ้งขาวครับ
ครับคัดไซส์เหรอคัด
กุ้งขาวครับครับเริ่มทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าครับถึงห้าโมงเย็นบางทีก็อาจจะสองถึงสองทุ่มครับแล้วก็แล้วแต่ว่าบ่อนั้นจะมีกุ้งมากหรือกุ้งน้อยอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้มีทุกวันครับ
เขารู้จักเนาะว่าพ่อแม่ลำบากช่วงที่ไปหากุ้งไปคัดกุ้งเขาเก็บแต่เขาไม่เคยใช้อะเพราะว่ามันต้องเป็นแบบค่ากระดาษรายงานเลยหรือว่าเรื่องการเรียนเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเอาของแม่ถามชาวบ้านในเร็ววันหนึ่งเขาไม่เคยซื้ออะไรกินเหมือนเป็นเด็กมัธยัสถ์เนาะรู้ว่าความลำบากเป็นยังไง
และการที่เรามาเอาลอบมาดักปูนี่เราทำทุกวันไหม
ใช่ครับก็ทำทุกวันหลังจากเรียนออนไลน์ครับแต่ถ้าสมมติไปมหาลัยบางวันก็ไม่ได้ดักครับเพราะบางทีเรามีการบ้านมีโครงงานมีวิจัยอะไรอย่างนี้เราก็ต้องทำครับ
ช่วงนี้เรายังพอมีเวลาเพราะเราเรียนออนไลน์แต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่เราเปิดเทอมแบบเข้าไปเรียนที่มหาลัยปกติอย่างเงี้ย
ใช่ครับเรียนออนไลน์ครับ ใช่ครับ
เราจะเอาเวลาไหนเนี่ยมาหาเงินล่ะครับ
เราก็ไปรับจ้างทำอย่างอื่นหรือว่าบางทีเราก็รับซื้อปลาเขาครับรับซื้อปลาแล้วเราก็เอาไปขายที่มหาลัยครับก็เหมือนว่าเราเดินทางไปโรงเรียนด้วยแล้วก็เอาปลาไปด้วยก็จะไม่เสียเวลาตรงนี้ไปครับเหมือนเป็นการสร้างรายได้ไปในตัวครับ
ลูก ลูกค้าของเรานี่จะเป็นใครครับ
พวกอาจารย์ที่มหาลัยครับ
อ๋อตอนนี้เราอยู่ปีสองเนาะ
ใช่ครับกำลังจะขึ้นปีสาม
เอาปลาไปขายที่มหาลัยเนี่ยเพื่อนๆหรืออะไรเนี่ยเวลาเขาเขามองเราเนี่ยเราเขินบ้างไหมแบบเอ้ยเอาของมาขายมาอะไรเงี้ย
ไม่เขินเลยครับเพราะว่าผมทำก็เป็นอาชีพที่สุจริตสร้างรายได้ครับแล้วก็เป็นทุนการศึกษาไว้ให้เราแล้วก็ไว้ใช้จ่ายภายในครอบครัวสำหรับผมผมไม่อายเลยครับ
แล้วก็ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเนาะ
ใช่ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ด
วิธีการเก็บเก็บยังไงบ้างครับ
วิธีการเก็บแล้วก็หยิบทุ่นขึ้นมาเลยครับ
ครับอ่าเดี๋ยวพี่พี่ลองดู
นี่ครับ ใช่ครับ
มาเดี๋ยวพี่ขอลอง
แล้วก็พัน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 ครับ
อันนี้คือพันกลับเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ยกขึ้นมาเลยครับว่าได้ปูหรือเปล่า
เฮ้ยได้ด้วยได้มีปูด้วยหนึ่งตัวตัวใหญ่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อ้า มีปูครับ อย่างนี้ขนาดเล็กครับ
โอ้แบบนี้นี่ถ้าไปขายที่กรุงเทพนะปูแบบเนี้ยโลหลายร้อยเลยเนาะ
ใช่ครับแถวบ้านเราโลประมาณหนึ่งร้อยครับ
อัน อ๋อเวลาเขามารับรับแค่หนึ่งร้อยแต่พอไปส่งขายที่กรุงเทพเนี่ยก็ราคาหลายร้อยเลย
ใช่ครับ ใช่ครับราคาเท่าตัวเลยครับ
อันนี้คือปูทะเลหรือปูดำนั่นเอง
ใช่ครับ
มาเก็บตอนนี้ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นและนี่เป็นไซส์เล็กด้วย
ตัวเดียวครับ ใช่ครับ
แบบนี้ถ้าเอาไปขายตัวเดียวนี่ขายได้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวเดียวก็สิบบาทครับ
ตัวนี้สิบบาท
สิบบาทครับ
โอ้โห กว่าจะได้สิบบาทกว่าจะได้ร้อย
ใช่ครับ
โอ้โหเราต้องดักแบบนี้หลายรอบเลยเหมือนกันกว่าจะได้ใช่ไหม
ใช่ครับฝ่าจะได้หนึ่งกิโลครับ
อย่างนี้เนี่ยกว่าเราจะได้หนึ่งกิโลเนี่ยเราใช้เวลากี่วัน
วันหนึ่งหรือสองวันบางทีก็ไม่ได้เลยก็มีครับ
แกกลับมาจากโรงเรียนมีเวลาว่างจากการทำการบ้านแกก็ออกไปหาปูหาปลามันยากเนาะพูดตรงๆของในน้ำเนาะมันขนาดแม่เองว่าแม่ทำกินกันมาก่อนเขาก็นี่นะมันก็ไม่ได้ได้ตลอดไปนะบางทีเหยื่อไม่สดมันก็ไม่กินนะ
อย่างนี้เวลาเราจับปูออกมานี่เรามีวิธีการจับยังไงนะ
ปลดล็อกตรงนี้ออกเลยครับ
ครับ
แล้วก็เขย่าเขย่าปูให้มันมาเนี่ยครับ
โอ้แล้วถ้าโดนหนีบทีนี่เออโห
เขย่ามาครับนี่ครับเราเราก็ต้อง ดูนี่ครับเราก็ค่อยจับ
ครับ
นี่ครับ
โอ้อ๋อ ถ้าถ้าพี่จับนี่คือมันจะหนีบพี่ปะเนี่ยถ้าจับนี้
ไม่หนีบครับลองลองจับครับลองเอา พี่ลองเอานิ้วอันนี้ครับกดมันแน่นๆเลยครับ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ยกนะครับจับแน่นๆครับลองมันหนีบ ยกขึ้นนะครับ
ว้าว สวัสดีครับสวัสดีคุณยายครับผมเอเอนะครับ
สวัสดีจ้า จ้า
คุณยายครับคุณยายชื่ออะไรครับ
ชื่อจันแรมจ้า
คุณยายอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้าค่ะ
ที่น้องเนสเขียนเอ่อ inbox มาใน Facebook Fanpage ของรายการของเราเนี่ยบอกว่าคุณยายเป็นอัมพฤกษ์เหรอครับ
ค่ะ จ้า
อัมพฤกษ์ครึ่งซีกซ้าย
ค่ะ
คุณยายล้มใช่ไหม
จ้า
พอหลังจากล้มเสร็จก็คือเหมือนเส้นประสาทแบบ
ไม่รับรู้อะไรแล้วเหรอเออ
ครับ ผมขออนุญาตดูหน่อยได้ไหมครับว่าข้างซ้ายของคุณยายเป็นยังไงบ้าง
เนี่ย เนี่ยเนี่ยทางนี้เนี่ยแขนหักด้วยไงล้มไหมอ่ะ
อ๋อ แขนหักด้วยเหรอครับ
หักเนี่ยเห็นไหม
อ๋อนี่แขนผิดรูปไปเลย
อ่าเห็นไหม
ไม่มีความรู้สึกไปเลย
ไม่มีเราเฉยๆจ้ะไม่มีมาเจ็บเลย
ขาด้วย
ขามันรู้สึกอ่ะโทษนั่นเนี่ยขาข้างนี้ด้วย
อืม
แต่ข้างนี้ยังเดินได้มั้งนะ
กำมือไม่ได้อะไรไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เส้นมันตายแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ
อ๋อแล้วตอนนั้นเนี่ยคือน้องเนสเขาอายุเท่าไหร่อะครับคุณยายตอนที่เกิดเรื่องเนี่ย
ก็ยังไม่กี่ขวบเลยยังยังเล็กแต่ก็ช่วย
หกขวบแปดขวบอย่างเงี้ยเนาะ
ได้จ้ะ
ได้ไหมครับ
ได้ได้ก็ยังคดค้างตอนฉันเลย
มาป้อนข้าวให้กับคุณยายดูแลคุณยายคนเดียวเหรอครับตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นแฟนก็อยู่ด้วยตอนนี้แฟนก็ตายแล้วเดนก็ดูแล
แฟนของคุณยายอยู่ด้วย
จ้ะแต่อยู่ไม่เท่าไรเขาก็ตายเขาเป็นมะเร็งไง
หลังจากนั้นก็คือน้องเนสก็ดูแลคุณยายมาตลอดตั้งแต่เขาเล็กๆเลยแล้วเขาได้ได้หารายได้อย่างอื่นไหมครับได้ทำอย่าง
จ้ะ เก็บขยะที่เขาโยนโยนทิ้งกันมารวบรวมกันช่วยกันขาย
ช่วยกันขายสองคนหลานกับยาย
ตังซื้อ เออตังซื้ออะไรกินกันไง
แต่ว่าน้องเนสก็เป็นคนไปหามาไปเดินเก็บขยะ
เออช่วยเดินเก็บโป๊ะแปะตามกระทิ้งในริมทางเนี่ย
เด็กคนนี้มีความขยันงานขยันเรียน เก็บขวดหาปลาหาปูขาย ได้เงินมาโรงเรียนวันละเท่าไหร่ วันไหนเก็บขวดได้มากก็จะได้กินข้าวหนึ่งจานพร้อมกับกินน้ำก๊อกที่โรงเรียน แต่การเรียนไม่เคยตกนะคะ
ระยะเวลาก็ผ่านมาเป็นสิบปี ตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะ เขาเป็นคนเก่งมากๆเลยนะครับคุณยาย
จ้ะ เก่งฉันยอมรับก็เรียนดีด้วยดูแลฉันด้วยเก่งอันนี้ยอมรับว่าเก่งเรียนก็เก่งเขาอยากเป็นครูก็ว่าใหญ่อยากเป็นครูอ่ะ
เขาอยากเป็นครู
เขารักที่จะเป็นครูภาษาไทย เพราะเขาคุยกับคุณครูตลอดว่าผมจะไปเป็นครูภาษาไทย แล้วก็ในเรื่องของความขยันความตั้งใจ อันนี้เนทมีเต็มร้อย เขาไม่หยุดนะคะ เขียนเรียงความได้ เนทจะพยายามต่อสุนทรพจน์ต่อการแต่งคำประพันธ์ทุกอย่างที่เป็นวิชาของภาษาไทยอะค่ะ
เขาก็เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือไม่ไม่เที่ยวไม่ไม่ดื่มไม่เกเรนะใครจ้างทำอะไรก็ทำเอาวันเสาร์อาทิตย์เขาก็ช่วยทำนู่นทำนี่ทำหลายๆอย่างไปเรียนเขากลับมาเขาตั้งใจทำงานคือช่วยทั้งบ้านอ่ะเท่าที่ช่วยได้
คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องเนสนะครับ
เขาก็ไปไปมาเขาก็หากินเขาจะลูกไปได้ตกหน้าตกท่าเขาไปลงคลองหาตังค์มาให้ลูกเรียนเงี้ย
ก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องเนสเขาก็ลำบากอยู่เหมือนกัน
พ่อแม่ไม่มีตังค์ก็ช่วยเหลือพ่อแม่เวลานี้ช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยนะ
คุณยายครับ คุณยายต้องดูแลสุขภาพ แล้วก็คุณยายก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับหลาน
เนี่ย
แล้วก็ดูแลตัวเองเพื่อที่จะให้หลานมีกำลังใจสู้ต่อไปอีกนิดเดียว
ฉันอยาก
หลานจะถึงฝั่งฝันอยู่แล้วอีกไม่กี่ปีหลานจะเรียนจบจะได้เป็นคุณครูตามฝันของหลานแล้วนะครับ
เออ เขาอยากเป็นครูก็เกินอ่ะ
ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ด
อืมโห
สามเทอมครับสามจุดเก้าสอง
อันนี้คือสามเทอมเลย
สามเทอมครับ
ของปีไหนเนี่ยอันเนี้ยครับ
อันนี้อันนี้ของปีหนึ่งเทอมหนึ่งได้สามจุดเก้าสองปีหนึ่งเทอมส้องได้ก็ได้สามจุดเก้าสอง
โอ ครับ
ปีสองเทอมหนึ่งก็ได้สามจุดเก้าสองครับ
สุดยอดและนี่ก็เป็นพวกประกาศนียบัตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ได้รางวัลนักเรียนดีเด่นเฉลี่ยตลอดหลักสูตรของระดับมปลายครับ
ระดับม.ปลายก็คือตั้งแต่ม
ใช่ครับ
สี่ถึงม หก ได้เกรดเฉลี่ยสูงสุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
เกรดเฉลี่ยน้องพี่ตกใจมากทำงานหนักขนาดนี้มีภาระต้องดูแลคุณยายโอ้โหเกรดเฉลี่ยได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดา
น่าจะบอกว่าเป็นคนที่ยอมรับความจริงกับสภาพชีวิตของครอบครัว ไม่อายที่จะสู้ ไม่เคยที่จะแสดงความรู้สึกว่าท้อถอยหรือท้อแท้
พื้นฐานจากที่เราอยู่กันปัจจุบันนะเนาะก็คือจนอะน้อยใจเหมือนกันเนาะว่าทำไมคนอื่นเขามีเงินแต่เขาก็ไม่อยากเรียนแต่ทำไมตัวเองใฝ่ที่จะเรียนแต่ทำไมไม่มีเงินอย่างคนอื่นเขาหนูก็เลยพูดว่าเรามีพรแสวงเพราะว่าสักวันหนึ่งเราตั้งใจอย่างเดียวมันก็สำเร็จเขาก็เชื่อนะเขาก็เขาตั้งใจเข้ามาตลอด
เนเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีค่ะ แล้วก็เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ เวลาเรียนเนี่ยเขาก็จะตั้งใจเรียน เขาเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ค่ะ ชื่นชมในความขยันของเขาตลอดเลยค่ะ เขาบอกว่าเขาอยากจะดูแลครอบครัวให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เราในฐานะความเป็นเพื่อนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เขาเสมอค่ะ
น้องเนทเรียนดีกิจกรรมเด่นขนาดนี้ มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือน้องเนทบ้างไหมครับ
เรียนระดับอุดมศึกษามหาลัยนะครับก็ได้ทุนการศึกษาจากโครงการ เอ เอส คนเก่งหัวใจแกร่งครับจนจบปริญญาตรี
พี่เชื่อว่าน้องเนทสามารถที่จะทำได้แน่นอน ตามสิ่งที่น้องเนทฝันไว้ พี่เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ น้องเนทมีความกตัญญูรู้คุณ เป็นคนสู้ชีวิต เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าทำไมชีวิตเราเกิดมาเนี่ยเราถึงต้องมาลำบากแบบนี้
ผมก็คิดว่าผมไม่ท้อครับผมก็จะสู้แต่ก็มีครั้งหนึ่งไม่มีทุนการศึกษาครับก็เครียดมากครับดูรายการโทรทัศน์ว่ามีนักศึกษามหาวิทยาลัยหนึ่งได้เขียนฎีกาถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าครับขอทุนการศึกษาโดยบรรยายว่าครอบครัวมีฐานะยากจนเรียนดีครับผมก็คิดว่าผมก็มีคุณสมบัตินั้นเหมือนกันครับผมก็เลยเขียนฎีกาถึงในหลวงรัชกาลที่สิบครับว่าครอบครัวมีฐานะยากจนองคมนตรีก็ได้ส่งจดหมายมาว่าท่านได้อ่านแล้วก็ส่งคนมาดูแลช่วยเหลือครับผมก็รู้สึกปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ความช่วยเหลือตรงนี้ครับและผมสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนและเป็นคนดีของสังคมเพื่อแสดงถึงความมีพระกรุณาธิคุณของพระองค์ครับ
พี่ได้ฟังแบบนี้พี่ก็รู้สึกว่าพี่ปลื้มปิติแทนน้องเนสนะครับ พี่อยากให้เก็บความรู้สึกเก็บความทรงจำแบบนี้ไว้ แล้วก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อในอนาคต และสำหรับคนที่เป็นนักสู้ชีวิตแบบนี้นะครับ ทั้งเป็นเด็กดีและก็เป็นเด็กกตัญญูนะครับ ทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ ขอมอบเงินสนับสนุนไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาท
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญ
เงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนี้น้องเนสตั้งใจจะไปทำอะไรครับ
ก็จะเก็บไว้ต่อยอดเป็นทุนการศึกษาครับ
และสำหรับใครนะครับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ อยากจะช่วยเหลือน้องเนสหรือว่าส่งกำลังใจให้กับน้องเนสนะครับ สามารถส่งกำลังใจเข้ามาได้ที่เลขบัญชีที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับ สนับสนุนครับแม่แบบของประเทศชาตินะครับ อย่างน้องเนสเนี่ยผมเชื่อว่าให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนเนี่ยท่านจะไม่ผิดหวังเลย เขาสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กนะครับ อย่างน้อยเอ่อเงินจำนวนนิดๆหน่อยๆที่คุณส่งมาเนี่ยต่อยอดให้กับเขาเนี่ยได้เป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติไทยได้ครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ทั่วประเทศแบบนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ ซี พี และ ซี พี Retailing ด้วยครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิตที่คุณเห็นและอยากบอกต่อ สามารถส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้า ปนสปากเกร็ด หนึ่ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ครับ หรือว่าทาง Facebook Fanpage ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox นะครับ เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมขอฝากข้อคิดไว้หนึ่งข้อครับ ความกตัญญูทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ครับ ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมาครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงระบาดอยู่นะครับ เวลาจะออกไปนอกบ้าน อย่าลืมครับ ใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง และดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเอภัทรบุตรนะครับ แล้วก็น้องเนสต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
แล้วพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง ส่วนวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ขอขอบคุณคุณครู ซี พี ซี พี Retailing ที่ช่วยสนับสนุนเงินช่วยเหลือให้ผมครับ ผมขอสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนเป็นคนดีของสังคม และเป็นพ่อพิมพ์ของชาติที่ดีขอบคุณครับ ชนะชัยสุขยิ่ง
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ถ้าย้อนหลังไปเวลาไปเล่นตลกพี่จะเอาอาหารเม็ดใส่ท้ายรถไว้ตลอดเลยวันละกระสอบเพื่อไปเลี้ยงตามสถานที่ที่เราเจอมายี่สิบสามสิบตัวก็เขาก็จะวิ่งมากิน
ครับ เคยในบ้านนี่เยอะสุดกี่ตัวครับ
เกือบห้าร้อยอะเคยใครโทรมาบอกหมาจะโดนวางยาเบื่อน่าสงสารแล้วขับรถไปรับ
เขาถึงตั้งฉายาพี่ตะว่าพี่ตะเป็นตลกบ้าหมา
คือหมานี่มันซื่อสัตย์ที่สุดแล้วคิดว่าชีวิตที่เหลือของพี่เนี่ยจะอุทิศเพื่อหมา
ตกมื้อหนึ่งอะครับพี่ตะ
รวมหมดเลยต่อวันแล้วกัน สามพัน กว่าบาทมีหมามาเป็นร้อยสองร้อยเราก็เลี้ยงได้ตลอดโดยที่เราไม่ได้เปิดเป็นมูลนิธิไม่อะไรทั้งนั้นแต่พอมาเจอช่วงโควิดนี่เราไม่มีงานเราหยุดใครอยากทำบุญเนี่ยผมก็ต้องการแค่ข้าวสารอาหารเม็ดยารักษาโรคให้น้องหมา เขาบอกว่าการบินไทยรักคุณเข้าฟ้าแต่สำหรับพี่กับหมาเนี่ยสุดขอบฟ้าไม่ถึงครึ่งรักคือหมานี่คือส่วนหนึ่งในร่างกายพี่อาจจะเป็นแขนเป็นขาแล้วเป็นหัวใจเราเนี่ยขาดมันไม่ได้